จับมือกันไว้ร้อยใจให้เป็นหนึ่ง จุดหมายจะไกลแค่ไหนไม่เคยหวั่นกี่ปัญหามากมายนับร้อยพันฝ่าฟันด้วยมือของเรา
นะคะท่านจบการศึกษาแผนกบัญชีจากวิทยาลัยราชภัฏราชบุรีและกำลังศึกษาต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะอาชีพเดิมเริ่มแรกนั้นท่านรับราชการสังกัดกองโรงงานกรมชลประทาน ปากเกร็ดอยู่ห้าปี นะคะเริ่มเข้าสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามด้วยการเป็นตัวแทนพาร์ทไทม์อยู่หนึ่งปีกับสามเดือนและหลังจากนั้นท่านนำโลดเข้าสู่ธุรกิจแบบเต็มตัวและพุ่งสู่จุดสูงสุดของชีวิตในเรื่องของธุรกิจประกันชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะตลอดระยะเวลาของการทำงานที่ผ่านมานั้นท่านได้เข้าร่วมกิจกรรมส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นสโมสรไลกาและชมรมตาแฟบท่านเป็นผู้บรรยายพิเศษให้กับผู้บริหารหน่วยใหม่เป็นวิทยากรบรรยายให้กับสโมสรต่างๆทั่วบริษัทนะคะคุณวุฒิต่างๆที่ติดนั้นมีมากมายสรุปกันที่ว่าท่านติดรางวัล Manager of the Year นั่นก็คือ Manager ที่เก่งที่สุดของบริษัท ห้า ปีในรอบการทำงานนะคะที่เป็นผู้จัดการอยู่ ยี่สิบเอ็ด ปี และติด Agent of the Year เป็นจำนวน เก้า ปีในตลอดระยะเวลาการทำงาน ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ติดคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที นะคะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และติด เอ็ม ดี อาร์ ที นะคะ สาม เท่า สอง ปี และ หก เท่า สอง ปี ตลอด หก ปีติดต่อกันต่อเนื่องค่ะ ท่านบอกว่าพูดย่อๆ พูดย่อๆ ย่อได้เท่านี้ละค่ะ คุณวุฒิการท่องเที่ยวนะคะ ท่านท่องโลกมาแล้วนะคะ และท่องมาที่ละหลายรอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมลเบิร์นออสเตรเลียสองครั้ง เพิร์ธนิวซีแลนด์สองครั้ง โกลด์โคสต์ออสเตรเลียสองครั้ง ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาสามครั้ง ซานฟรานซิสโกฝรั่งเศสตุรกีอิตาลี Japan สองครั้ง เกาหลีสองครั้ง ฮ่องกงและจีนซึ่งตะลุยมาแล้วทั่วทุกหัวเมืองไม่ว่าจะเป็นเฉิงตูปักกิ่งเซี่ยงไฮ้นะคะ ไม่ใช่ขนมที่เราเคี้ยวกรอบนะคะ แต่เป็นเมืองต่างๆที่ท่องมาแล้ว และจะท่องต่อไปถ้ายังอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตนี้นะคะ ด้วยพิชิตเป้าหมายไม่ใช่แค่คุณวุฒิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เริ่มจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และทะลุไปถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณวุฒิที่ท่านภาคภูมิใจมากนั้นท่านพิชิตนะคะ Manager of the Year อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะไม่ใช่ของบริษัทท่าน เป็นเวลานะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็คือตัวแทนยอดเยี่ยมแห่งชาติอันดับหนึ่งประเทศไทยเป็นประธานการประชุม President of Annual Convention New Zealand นะคะและในปี ห้าสิบ นี้เช่นกันท่านเป็น Agent of the Year อันดับหนึ่ง ของประเทศไทยนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ท่านเป็น Agent of the Year ประกันอุบัติเหตุอันดับที่หนึ่งของประเทศไทยเช่นกันเพราะฉะนั้นบุคคลท่านนี้ดิฉันไม่ทราบว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์อะไรท่านมีเครื่องรางของขลังอะไรท่านมีหน้ามากกว่าหนึ่งหน้าหรือปากมากกว่าหนึ่งปากที่ทำงานจนสามารถได้เป็นแชมป์และเป็นแชมป์และจะเป็นแชมป์ต่อไปนะคะปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยภาคนะคะผู้อำนวยการภาคเจ้าของเจ้าของสำนักงาน เอ ไอ เอ ปทุมธานีสามนะคะและ ท่านได้รับฉายาว่าคุณนายแสนสองเดี๋ยวเราจะรู้กันค่ะว่าทำไมเธอจึงได้รับฉายาว่าเป็นคุณนายแสนสองทำไมจึงไม่เป็นล้านสองนะคะหรือว่าสิบล้านสองมันมีที่มาค่ะและขณะนี้เธอได้มาอยู่กับเราแล้วในหัวข้อวิชาการ The Best of Agent ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณสังเขตติชวานิชค่ะ
สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
ค่ะทุกครั้งที่คุณพ่อให้เงินนะคะท่านจะบอกว่าโตขึ้นให้เป็นเจ้าคนนายคนค่ะ และสังเกตก็สามารถทำฝันให้คุณพ่อเป็นจริงก็คือสอบรับราชการอยู่ที่กรมชลประทานอำเภอบางเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ ฝันของพ่อสังเกตเป็นแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะที่ทางพัสดุกองงานหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หนูมารายงานตัวค่ะ ค่ะ ชีวิตจะทำยังไงดีเนี่ยตังค์ก็ไม่ค่อยมีแล้ว มีตังค์มีตังค์ไหมขอยืมสักสองพัน ส่งไหมพ่อ ร้อยเท่าไหร่อะ โอ้โห ทำไมแพงจังเลย ร้อยละยี่สิบ ทำไงชีวิต อืม ไม่ต้องเอาพี่เอา สองพัน ค่ะขอบคุณท่านพิธีกรยังไม่ขึ้นเวทีนะคะมารู้จักกันก่อนดีไหมทักทายกันเล็กน้อยให้เห็นตัวเป็นๆก่อนดีไหมคะตัวเป็นๆค่ะ นะคะรู้สึกว่าตอนนี้หลายคนสงสัยว่าไอ้ที่ วี ดี อาร์ กับตัวจริงนี่คนเดียวกันหรือเปล่าใช่ไหมคะคนเเดียวกันค่ะตอนนี้เนี่ยอยากรู้จักทุกๆท่านนะคะ แต่นั่งแล้วมองไม่ค่อยเห็นน่ะ วันนี้เราลองทำตัวเป็นเด็กดูหน่อยดีไหมคะ ลุกขึ้นยืนนิดนึงค่ะยืนเลยยืนเลยแล้วหันไปทางประตูนะคะเพราะมีหลายคนใกล้จะหลับแล้วรอสังเขตนานนะเอาแตะบ่าเพื่อนนะแล้วนวดหน่อยตื่นยังเออนวดกันเลยวันนี้อยากประสบความสำเร็จนะคะเป็นตัวแทนที่ดีเก่งที่สุดต้องเริ่มต้นที่ความกระตือรือร้นค่ะนวดเข้าไปเลยค่ะแล้วก็ทุบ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 นะคะแล้วถามเพื่อนพร้อมหรือยัง โอ้ยพร้อมแบบนี้ไม่มีทางอ่ะพร้อมยังคะ นวดแรงๆนวดแรงๆเพลงไม่มีไม่เป็นไรเรานวดกันเองอยู่ในใจอ่าละค่ะนวดแรงๆพี่ทุบด้วยทุบทุบทุบ เอาล่ะกลับหลังเอาคืน ต้องแรงกว่าเดิมสองเท่าแล้วต้องกลับหลังเอาคืนนะคะมันจะได้รู้สึกดีแล้วพี่หนูนวดให้มาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหสับด้วยค่ะสับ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  ตื่นยังคะ พร้อมยังคะ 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 พร้อมยังคะพร้อมยังคะ พร้อมยังคะพร้อมยังคะพร้อมนะ โอเคค่ะเชิญนั่งค่ะถ้าพร้อมแล้วแอบถามข้างหลังดีกว่าหลายคนมานั่งที่นี่ยังไม่รู้มาทำไมเนี่ยมา checkpoint กันก่อนหนูมาทำไมคะ ไหนมีใครถูกหลอกมาบ้างยกมือแล้ว ใครถูกหลอกมาบ้างคะยกมือแล้ว เต็มใจให้หลอกมาทำไมคะ
มาฟังคำบรรยายค่ะ
โอเคมาฟังคำบรรยายนะคะเอาล่ะตอนนี้นะคะถ้าจะมาฟังคำบรรยายก็บอกเรื่องแรกเลยที่อยากจะบอกก่อนขึ้นเวทีคือว่า คนจะประสบความสำเร็จ มีแค่สองอย่าง อย่างแรกเลยค่ะว่ามีโอกาส อย่างที่สองต้องลองลงมือทำสัญญาไหมคะ วันนี้สำหรับน้องใหม่ลองฟังดูแล้วมองเห็นโอกาสสำหรับพี่เก่าฟังแล้วรู้สึกประทับใจลงมือทำเลยได้ไหมคะ จริงเปล่า โอ้แต่ที่สำคัญที่สุดทุกคนต้องมีความกระตือรือร้นแล้วคึกคักผู้หญิงผู้ชายอายุสิบเจ็ด สิบแปดทำไงคะ ตบมือดังๆค่ะ ไม่ดังค่ะ ตบดังๆค่ะ ไม่ดังไม่ขึ้นเวทีค่ะ ไม่ดังไม่ขึ้นเวที นั่นแหละนั่นแหละมาต้องทำไมคะมี feeling ในการทำงานต้องกระตือรือร้นแล้วต้องมีความสุขสนุกกับการทำงานวันนี้ไม่ได้ใส่สูทกำลังจะบอกว่าเราก็เหมือนทุกท่านในห้องนี้เริ่มต้นจากการ มีภาพฝันเป็นของตัวเองใครมีภาพฝันบ้างไหมคะ มีเปล่า วันนี้สังเกตจะมาทุกท่านพาทุกท่านไปฝันไปพร้อมๆกันทะลุขีดจำกัดที่เรามีอยู่เดิมๆสมัยก่อนขายประกันแบบไหนคะ อยากขายก็ขายใช่ไหมตอนเป็นตัวแทนใหม่ๆน่ารักมากเลย ทุนประกันแสนสองเขาให้ค่ารักษาพยาบาลเวลาขายก็ขายแบบทุนประกันแสนสองเบี้ยประมาณห้าพันเวลาลูกค้าจะซื้อเยอะกว่านี้ ขายปะคะ ไม่ขายเวลาเสนอไปห้าแสนลูกค้าบอกตั้งห้าแสนใช่เหรอตกใจพี่แสนสองก็พอเพราะฉะนั้นฉายาก็เลยเป็นคุณนายแสนสองว่าขายเป็นแต่จำนวนรายอย่างเดียวนะคะแต่วันนี้สามารถทะลุขีดจำกัดได้ด้วยการทำงานที่แตกต่างจากคนอื่น นะคะการทำงานที่เราจะแตกต่างจากคนอื่นมีอยู่เรื่องเดียว วันนี้เราช่วยเป็นวิทยากรพร้อมๆกันนะคะลองอ่านพร้อมๆกันค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ใช่ไม่ใช่ ลองหยิบมือเข้ามาดูสิคะ วันนี้เด็กสิบแปดนะสั่งให้ทำอะไรต้องทำนะ ดูมือดิ ดูลึกๆมีฝีมือไหมฝีขึ้นที่มือป่ะ ฝีขึ้นที่มือป่ะ ถ้าบอกคนจะประสบความสำเร็จคุณต้องรู้ว่าคุณ มีความฝันและคุณต้องมีฝีมือในการทำงานว่าวันนี้สังเกตมาวันนี้นะคะจะพูดให้หมดเลย ว่าชีวิตของสังเกตเริ่มต้นอย่างไรทำงานแบบไหนนะคะจากภาพฝันที่แตกต่างจากคนอื่นสมัยก่อนเนี่ยสามสิบคนในห้องทุกคนมีตลาดดีหมดเลยแต่สังเกตเป็นลูกชาวนา เงินเดือนรับราชการเท่าไหร่รู้ไหมคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทแต่วันนั้นอาจหาร นะคะอาจหารที่ใช้ชีวิตตัวเองที่มันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยชีวิตอ่ะ มีอะไรไหมคะตอนมา มารับราชการกรมชลเห็นไหมกู้ยาชะม้อยร้อยละยี่สิบ ทุกครั้งที่กู้ยาชะม้อยนะพันโลงนะคะให้เงินกู้ข้าราชการ จะมองตัวเองตลอดเวลาเฮ้ย จะเป็นหนี้ยายชะม้อยตลอดชีวิตไหม นี่คือสิ่งที่คุณต้องถามตัวเองตลอดเวลาใครเป็นหนี้บัตรเครดิตบ้างคะในห้องนี้ใครเป็นหนี้บ้านบ้างใครเป็นหนี้รถบ้างถามตัวเองสิจะเป็นหนี้ตลอดชีวิตไหม ถ้าคำตอบมันคือไม่ใช่ ถ้าคำตอบมันคือไม่ใช่เราต้องเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเราต้องเริ่มจากคุณวุฒิของบริษัท ในห้องนี้ใครเคยไป เอ็ม ดี อาร์ ที บ้างคะยกมือหน่อย ดีไหม คุณเชื่อไหม สังเกตอะรู้จักคำว่า เอ็ม ดี อาร์ ที ตอนเป็นตัวแทนแต่ไม่เคยคิดจะไปเลยอะ ไม่ได้สนใจเลยว่ามันคืออะไรเวลาเพื่อนไปต่างประเทศก็เขาเก่งอะเราเป็นไงคะ เออเราเป็นคุณนายแสนสองถูกเลยพี่ไม่เคยมีโอกาสได้ไปเลยตั้งแต่เป็นตัวแทนอะหนึ่งปีก็แล้วสองปีก็แล้วพอปีที่สองเป็นไง เริ่มเหี่ยวอะ ในนี้มีใครเหี่ยวบ้างปีที่สอง ปีหนึ่งอย่างกระตือรือร้นนะ พอปีสองเริ่มเด็ดใบไม้ เหมาะไม่เหมาะ เหมาะไม่เหมาะ จะอยู่หรือจะไปดี หรือจะไปทำอาชีพอื่นดี ธันวาไม่มีงาน มกราไม่มีงาน กุมภาไม่มีงาน สามเดือนไปแล้วนะ ก็เริ่มถามตัวเองว่า เฮ้ย แล้วถ้างั้นจะไปอยู่อาชีพอื่นดีไหม เออ ก็ดีเหมือนกัน ต้องเริ่มตอกบัตรเหมือนเดิม ตื่นแต่เช้า ไปทำงาน เงินเดือนก็จำกัด ถ้าไปขายของก็ต้องลงทุน คิดไปคิดมา อาชีพนี้มันต้องลงทุนไหม ไม่ต้องลงทุน แล้วเราสามารถไปได้อย่างที่เราฝันไหม ไปได้ ก็เริ่มกลับมา โทรไปหาหัวหน้า หัวหน้า หัวหน้า กลับมาทำงานใหม่ได้ไหม ในห้องนี้ใครกำลังจะตายบ้างคะ มีป่ะ อุ้ย ไม่แน่หรอก ต้อมอะใกล้ตายจริงนะ จะออกจากอาชีพเลยล่ะ แต่วันนี้กลับบอกว่า เฮ้ย ถ้ากลับมาอีกครั้งนะ มันต้องดีกว่าเดิมสิ เพราะเรารู้แล้วนี่ ความผิดหวังเป็นเพราะเราไม่ออกพบลูกค้า ความล้มเหลวเป็นเพราะเรายอมแพ้ในสิ่งที่ลูกค้าพูด เราก็เชื่อในสิ่งที่ลูกค้าบอก เมื่อวันนี้ถ้าเราเชื่อมั่นสามอย่าง หนึ่ง เชื่อมั่นในบริษัท สอง เชื่อมั่นในสินค้า และสาม เชื่อมั่นในตัวเอง คุณเชื่อสิคะ เคล็ดลับสามส่วนนี้แหละที่จะนำพาคุณสามารถฝ่าวิกฤตของชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้ถ้าคุณจะรู้จักสังเขปนะคะ เราจะพาไปอยากรู้จักสังเขปไหมคะ เออสังเขปเป็นคนธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นคนประเภทนี้ค่ะ ประเภทไหนคะ คนในห้องนี้เป็นไงคะ มีเงินไม่มีเวลาใช่ป่ะ ใช่พวกเราในห้องนี้ไหม อ่า มีเวลาไม่มีเงินใช่พวกเราในห้องนี้ไหมคะ ไม่มีทั้งเงินไม่มีทั้งเวลาลองถามตัวเองว่าเราเป็นประเภทไหน จดไปก่อนนะคะ ลองจดดูถามตัวเองประเภทไหนคะ พี่ประเภทไหนคะ มีเงินแล้ว หาเวลา